สวัสดีครับกลับมากันอีกแล้วครับกับการรีวิวเสื้อบอลไทยนะ
สวัสดีครับ
อ้าวงานงอกเลย ไอ้บ้าเอ้ยเอาใหม่
เอามา
สวัสดีครับกลับมากันอีกแล้วครับกับการรีวิวเสื้อบอลไทยนะ
สวัสดีครับ เสื้อบอล ไทย
วันนี้ออกมานอกสถานที่ข้างในแม่งยังไงอะเบื่อแล้วจำเจแล้วเนาะออกมาข้างนอกมาแบบเปิดหูเปิดตาซะหน่อยนะโอเคเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามันมีทั้งหมด20รายการนะพรุ่งนี้ลงประมาณ
ครับผม
บ่ายหนึ่งนะเวลาเดิมเลยบ่ายหนึ่งบางคนถามว่าพี่ผมอยากได้เสื้อตัวเนี้ยผมว่าทำยังไงก็นี่เลยใต้คลิปเนี้ยจะมี
ครับผม ใต้คลิป
คำอธิบายอยู่นะมีลิงก์เฟซผมมีเพจมีเบอร์โทรคือมีทุกอย่างอ่ะท่าน
ครับผม มีทุกอย่าง
ก็ไปกดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะเด้งไปหน้าเฟซผมเลยนะโอเค
ครับ
Okay.
เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะตัวแรกครับ
ตัวแรกเป็นชลบุรี FC
ชลบุรี FC นะตัวนี้นะโลโก้อัดกาวนะแล้วก็รีดทับเข้าไปนะนอกนั้นเป็น transfer หมดเลยนะด้านหลังให้เขาดูเลย
อันนี้ปักนะครับเป็นไนักี้ปักไนกี้ปักด้านหลังเป็น
ป กนะ ด้านหลังให้เขาดูเลย ตัวนี้นะไซส์ M ระบบ40ยาว 27นะระบบ40ยาว27ถือว่าสวยใช้ได้เลย
ครับผม
ตัวต่อไปครับเป็น arm อันเนี้ยนะอัดกาวแล้วนะ อัดกาวแล้วแต่ว่า เราไม่รู้ว่าเป็น arm แบบของไปติดเสื้ออะไรคือเนี้ยผมไม่รู้นะแต่อัดกาวแล้วเป็น
แต่เป็น AFC 2009 ตัวเนี้ย AFC 2009 ที่เขียนไว้ใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันรายการอะไรไง
แต่ไม่รู้รายการ
นะเนี่ยคือแบบว่า เป็นของใหม่อัดกาวแล้วนะห้ามมาไปอัดเองนะไปให้ที่ร้านเขาอัดให้นะ ใครรู้ก็มีเสื้อเนี่ยเอาติดเองเอาติดเองเลยนะเอ้ยไม่ใช่ใครมีเสื้อที่มันติดพวกนี้ก็ไปให้ร้านเขาติดเลยนะ
ให้ร้านเขาทับให้
ใช่ใช่โอเคมารายการที่3เป็นอาร์มี่เป็นเสื้อซ้อมนะเสื้อซ้อมอาร์มี่สีกรม สีกรมสีกรมตัวนี้เลยตัวนี้นะรอบอก40ยาว27เป็นไซส์ L นะรอบอก40ยาว27ไซส์ L นะถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ
ครับเป็นของคีร่านะครับคีร่าราคาป้ายก็290
ใช่
บาทอ๋อป้ายห้อยป้ายห้อย
โลโก้ปักขอบไม่ต้องกลัวหลุดเลยโลโก้ปักขอบไม่ต้องกลัวหลุดเลย
มีด้านหลังด้วย
ด้านหลังประมาณนี้เลยนะโอเคต่อไปรายการที่ 4 รายการที่4เป็นเสื้อชลบุรีแต่เป็นเกรดแฟนบอลนะ
โอเค โอเค
เสื้อชลบุรีตัวนี้เป็นเกรดแฟนบอล ถือว่า
โอ้หายากนะเนี่ย
มันเป็นเสื้อประตู
เริ่มยากไหมใช่ไหม
เสื้อประตูผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะรู้ป่ะเสื้อตัวเนี้ย
สินทวีชัยไหมไม่ใช่
สินทวีชัยกระโดดถีบแฟนบอล
โอ้
ที่ TOT ตัวนี้กระโดดถีบคือไม่รู้ไปล้ออะไรเขาลูกสินทวีชัยกระโดดถีบเลย
ใช่ใช่อันนี้
แต่ว่าไม่โดนนะโดนลูกกงโดนลูกกงแล้วก็โลโก้ในปากขอบไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะโลโก้ปากขอบไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะ
แต่เดี๋ยวนี้ห้ามปั่นเนาะตอนนี้ดูแล้ว
โอ้ยเสื้อบอลทุกตัวห้ามเอาไปซักไอ้นี่ไม่เอาถือว่ามันจะพังไวนะยิ่งปุ๋ยยิ่งเฟกไม่จะแตกกับพังหมดเลย
ปั่นได้ไหม ห้ามปั่น ครับผม ด้านหลังสวยมีบิ๊กโคล่าด้วยบิ๊กโคล่ามีป้ายชื่อ
สินทวีชัยประมาณนี้เลยนะ
โอเคประมาณนี้
สินทวีชัยผัดไทยไหมล่ะคุณนะลืมตัวนี้ไซส์
อุ้ย
S นะรอบบวก38ยาว25ไซส์ S แต่ว่ารอบบวก38ยาว 25นะ
ยาว 25
มันจัดกันได้โคตรสวยจริง
Okay.
โอเคต่อไปเป็นรายการที่5นะ5เป็นโปโลของบางกอก
โอ้บางกอก FC
FC บางกอก FC ประมาณนี้เลยนะเป็นโปโลนะไอ้ตาสโมสรเขาเนี่ยปักขอบไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะกระทิงหิน
เป็นโปโล
โตริโน่
อ๋อโตริโน่
ไม่ใช่ <laughs> ฉายาเขากระทิงหินนะด้านหลังประมาณนี้ นะ
FBT นะครับด้านหลัง
ใช่
FBT
คือสายอาจารย์น่ะเหมาะผมจะย้ำเสมอว่าอาจารย์เนี่ยเหมาะนะตัวนี้นะรอบอก41ยาว27นะ
อ๋อ
รอบอก41ยาว
ยาว20
27จัดไป วันนี้เราก็ออกมานอกสถานที่นะอาจจะมีเสียงแบบรบกวนรำคาญอะไรหน่อยแต่ว่ามันอยู่ในบ้านมันจำเจนะ
นอกจากนั้นที่ ใช่มีฝนปล่อยๆลงมาด้วยเนี่ย
ต่อไปบอย โอเคต่อไปเป็นอาร์มี่นะเป็นเกรดแฟนบอลตัวนี้เป็นเกรดแฟนบอลนะตัวเนี้ย
<laughs> สวยมาก
ไซส์ L รอบอก38ยาว27นะ
เป็นเนื้อผ้าเบาๆนะครับเนื้อ้ผ้าเบาๆครับผมใส่วิ่ง
ผาเบาๆเนาะเหมาะเลยพี่ใส่วิ่งนะใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายทั่วไปนะ อันเนี้ยจะเป็น
เป็นของคีล่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบปักนะไม่ต้องกระหลุดเลยตัวนี้เป็นปักไม่ต้องกระหลุดเลยถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ
ครับผมหลังโล่งข้างหลังโล่งนะครับด้านหลังโล่งด้านหลังโล่งโอเค
หลังโล่งประมาณนี้เลย ถือว่าสวยงามที่สุดต่อไปเป็นรายการที่7 7นี่เป็นขอนแก่น FC แต่ตัวเนี้ย
แต่ FC
จะเป็นเกรดแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่เป็นเกรดหรอกคือแบบเป็นเสื้อไซส์ S เป็นไซส์ S นะตัวเนี้ยรอบอกจะ36นะ รอบอก36ยาว รอบอก35ยาว24นะนี่ถือว่าสวยเลยนี่ผมจะบอกให้ ขอนแก่นนี่นะมีดาราอยู่คนหนึ่งชื่อเวียหล่อนะ
อ๋อเหรอ
เวียไหนเวียสุวรรณวัฒน์ใช่ไหม
ใช่
ถึงผมจะไม่ใช่เวียแต่ผมก็ทำให้เพียได้นะครับนี่
โอ้ โห มุกมุกมุก
ไอ้นี่ผมว่าคล้ายๆลูกเกดงูไหมเนี่ยลายพวกเนี้ย
ด้าน อ๋อมันเป็นลายเกรดงูเนาะคล้ายๆครับผมของครูใช่ไหมครู
เกล็ดงูวะงู ครูนะ รอบอก35ยาว24นะใครสายบ้านแถวอีสานก็จัดได้เนาะโอเคต่อไปรายการที่8รายการที่8เนี่ยเป็นเสื้อของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับผม ใช่หลังโล่ง
ได้เป็นเสื้อซีเกมหรือได้เป็นซีเกมเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะ
โอ้
ถือว่าสวยจริงๆสวยแบบ
แกนสปอร์ต
แกนสปอร์ตนะ ตาธงชาติไทยเนี่ยจะเป็นซิลิโคนนะเป็นซิลิโคน นะแล้วก็ด้านหลังประมาณนี้เลย
ด้านหลังโล่งนะครับด้านหลังโล่ง
ใช่ ตัวเนี้ยนะไซส์ M โล38ยาว27ถือว่า เป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะหายากนะไซส์ M เนี่ย ก็จัดกันไปได้นะถ้าชอบของก็จัดกันไปได้สวยงามที่สุดแล้วต่อไปเป็นรายการที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับผม ต่อไป
รายการที่9 9เป็นกางเกงสีฟ้าเราไม่ใส่หุ่นนะ
กางเก งอย่างนี้เลยไม่ใส่
ประมาณนี้เลยนะตัวนี้นะ โลโก้ปักขอบ
ครับผม
โลโก้ปักขอบไม่ต้องกลัวหลุดนะ ไซส์ L รอบเอว33ยาว19นะ
เป็นของคีล่านะครับคีล่า
ของคีล่านะ ต่อมาเป็น กางเกงสีดำนะ
เป็นสีดำอาร์มี่
อาร์มี่
สวยๆใส่วิ่งออกกำลังกายกัน
สีดำตัวนี้ใส่วิ่งแล้วมันจะไม่ดำเพราะว่ามันสีดำมันก็กลมกลืนกันไปเนาะ
ครับผม
เขาเรียกว่าเปื้อนยาก
เปื้อนยากไม่ซักก็ได้
เฮ้ยได้ <laughs> ได้
<laughs>
ตัวนี้ไซส์ XL นะแต่ว่าเอวเนี่ย35นะยาว21นะ
โอเค
ใกล้หมดแล้วเหลือประมาณตัวของตัวหมดแล้วตัวเนี้ย จัดไปได้เนาะราคาถูกๆเนี่ยคุณกำตัง
ได้ครับผมราคาของคีล่าราคาป้ายก็290
แต่ตัวเนี้ยนะผมรับรองเลยคุณถือมาแค่120 140 ก็ได้แล้ว
ร้อยครับผมแค่ 100 กว่าบาทก็ได้แล้วของเรา
ใช่โอเคต่อไปเป็นรายการที่ 11ใช่ไหม11เป็นเสื้อโปโลสีดำ
เอ็ดนี้ โปโล สีดำปึ๊บ
โปโลสีดำนะ ตัวนี้ใกล้หมดเหมือนกันเหลือตัวของตัวก็หมดแล้วนะรีบๆจัดกันไปเลย ตัว Air Force นะ
Air Force Air Force
โลโก้ปักหมดเลยนะยังไงก็ไม่มีทางหลุดแน่นอนนะ
ครับผม
ตัวนี้ไซส์ XL รอบอก44 XXL รอบอก44ยาวเท่าไหร่นะ30 นะด้านหลังประมาณนี้
ครับผมหลังโล่งหลังโล่งนะครับหลังโล่ง
นี่ก็เก็บไว้ใส่งานเศร้าๆได้เนาะ
ใช่
โอเคต่อไปเป็นรายการที่12
ครับได้
12เป็นเสื้อเขาเรียกว่าเสื้อซ้อมของอาร์มี่นะเสื้อซ้อมของอาร์มี่
สอง นี่ของสีเทาๆนะ
ใช่ตัวนี้ก็ผ้าเนื้อผ้าลื่นๆนะ
ผ้าลื่นผ้าเบามากเบาผ้าเบาครับ
ใช่เนื้อผ้าลื่นๆเหมาะเลยใส่ออกกำลังกายนะใส่ออกกำลังกายได้ผมพูดตรงๆเลยสบายจริงๆ
ใช่ไฟห้อยใส่เที่ยวก็ดี
แล้วก็ใส่เที่ยวก็ดี เที่ยวก็ดีนะ
ด้านหลังนี่เป็น
ด้านหลังอาร์มี่นะตัวนี้เป็นสกรีนนะ
ด้านสกรีนใช่ไหมครับ
ตัวนี้ไซส์ 2XL นะ รอบอกเนี่ยจะ44นะยาว29รอบอก44ยาว29ถือว่าใครชอบแนวนี้ก็จัดได้นะโอเคต่อไปเป็นรายการที่13อันนี้เป็นโปโลของ
โปโลชลบุรี
ชลบุรี แต่
FC
น่าจะเป็นเขาเรียกว่า คือสัญลักษณ์ประมาณเนี้ยผมไม่รู้ว่า
คล้ายๆทรงผู้หญิงไหมใช่ไหมเหมือนทรงผู้หญิงอยู่นะเพราะตัวเล็กไซส์เล็ก
หรอเหมือนทรงผู้หญิงนะ นะแต่ผมแนะนำนะซื้อไปฝากแฟนได้ฝากกิ๊กนะ
สวยสวย แฟน
เมีย
โอ้ <laughs> โอเค
ลบไอเนี่ยปักนะปักลงไปเลยไม่ปัก
ปักโลโก้ปักนะครับอันนี้ก็ปักหมดเลย
ปักลงไปเลยนะตรงนี้ก็มี
ด้านหลังด้านหลังสวยด้านหลังสวย
ด้านหลังประมาณนี้นะชลบุรีฟุตบอลคลับนะแล้วก็ตรงนี้ก็มีแถบหน่อยนะประมาณนี้นะให้ดูประมาณนี้นะ
ใช่
โอเคเอาลืมบอกไซส์
ไซส์หน้าอก
ตัวนี้นะไซส์ S นะแต่ว่ารอบอกอ่ะ34ยาว24นะรอบอก34ยาว 24โอเคต่อไปเป็นเสื้อของ
S 34 ยาว 24 อ้าว
ซ้อม
ดึงไม่ได้อีก
เป็นเสื้อของซ้อม อาร์มี่นะเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยซ้อมอาร์มี่ตัวนี้เลยนะนี่ตัวนี้เลยรอบอก38นะ
อามี่ นี่ ครับผม
ไม่ใช่รอบอก38ยาว24นะโลโก้ปักขอบไม่ต้องกลัวหลุดนะไม่ต้องกลัวหลุดเลยโลโก้ปักขอบไม่ต้องกลัวหลุดถือว่าสวยสดงดงามใช้ได้กันเลยทีเดียว
ไม่ต้องกลัวหลุด ครับผมด้านหลังสกรีนด้านหลังสกรีนโอเค
โอเคต่อไปตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไป
ตัวต่อไปเป็นเสื้อขอนแก่น FC พี่เวียมาอีกแล้วพี่เวียศุกลวัฒน์
เดี๋ยว
ถึงอะไรนะถึงผมจะไม่ใช่เวียแต่ผมก็ทำให้เพียได้นะครับ Okay.
แหม ย้ำ
ตอนนี้นะ รอบอก39ยาว27รอบอก39ยาว27นะ
ครูนะครับครู
ใช่ด้านหลังโชว์ด้านหลังหน่อยโอเค
ด้านหลังนี่โอ้โหหลังสวย
ใช่แล้ว
สวยด้านหลังสวยครับ
ต่อไปเป็นเสื้อของ เสื้อกีฬาเป็นเสื้อกีฬานะแขนยาวของอัมโบนะตัวนี้ก็ใส่วิ่งได้ใส่วิ่งนะตัวนี้นะรอบอก46ยาว29นะถือว่าสวยโอเคต่อไปเลย
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ตัวต่อไปเป็นเสื้อของ โปโลอาร์มี่นะโปโลอาร์มี่สีเหลืองเลยนี่
โปโลอามี่สีเหลือง ลายห้อยนะครับ
สวยสดงดงามเลยตัวนี้ไซส์ M นะรอบอกจะ39ยาว27นะนี่
สวยสวย
ใส่ทำงานบนออฟฟิศหรือใส่อะไรได้ทั่วไปถือว่าสวยงามนะโลโก้ปักขอบใช่เนื้อผ้าเบาๆเนื้อผ้าเบาๆลื่นๆนะถือว่าสวยงามโอเคต่อไปเป็นชลบุรีชลบุรีตัวนี้เป็นชลบุรี
ใช่ ครับผม ผ้าเบาๆหน่อยเบาๆหลังโล่ง ใช่ใช่
Player เป็นเกรดนักเตะเพราะว่าเป็นผ้าสเปนเด็ก
นักเตะโอ้เป็นนักเตะด้วยเป็นเด็กใช่ไหมฮะ
ใช่ผ้าสเปนเด็กผ้าสเปนเด็ก
ยืดได้ตัวนี้ยืดได้ครับ
ใช่ ทุกอย่างลงเนื้อผ้าทั้งหมดยกเว้นโลโก้ปักขอบไม่ต้องกลัวหลุดนะเหมราชช้าง
ยืดได้ ครับ
ลงเนื้อผ้านะ ด้านหลังประมาณนี้เลยบิ๊กโพล่าลงเนื้อผ้านะตัวนี้มีแถบซ้อนแสงเนาะถือว่าสวยตัวนี้นะไซส์
โคล่า อืม
L แต่ว่าระบบแค่37นะ รอบอก37แต่ยืดได้ถึง 40 เพราะมันเป็น player
ยืดได้ครับผมยืดได้ player
ยืดได้ถึง40นะรอบอก 40ใส่สวยใช่ต่อไปเป็นเสื้อท่าเรือ
ถ้าเป็นเด็ก ท่าเรือ
ท่าเรือตัวนี้นะ รอบไซส์ M นะรอบอก38ไซส์ M รอบอก38นะยาว27นะตัวนี้นะ โลโก้ปักขอบไม่ต้องกหลุดเลยถือว่าสวยสดงดงามมากตัวนี้นะ
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังครับด้านหลัง
อันนี้เรามารีวิวให้ดูกันก่อนตำหนิหรืออะไรเนี้ยเราก็ไปเจอกันในโพสต์นะไปเจอกันในโพสต์นะโอเคต่อไปรายการสุดท้ายนะเป็นเสื้อกีฬาเป็นเสื้อกีฬาของเขาเรียกว่าลอตโต้ดีกว่านะ
ใช่ใช่ โอ้
ใส่เล่นกีฬาได้ใส่เตะบอลเนาะใส่เตะบอลใส่วิ่งใส่อะไรได้ทั่วไปถือว่าสวยสดงดงามใช้ได้เลยตัวนี้นะรอบอก44ยาว29มาจัดไปหน่อยนะแน่เบอร์ข้างหลังประมาณนี้นะ
ครับผม ครับผม นี
โอ้เคเรียบร้อยจบแล้ว
วันนี้เราค่อนข้างที่จะรีบกันหน่อย
ใช่เพราะว่าฝนก็เร่งมาลมก็โคตรแรง
ฝนฟ้าฝนก็มาลมก็มา <chuckles> กว่าจะหาสถานที่ได้
ใช่โอ้โหถือว่าวันนี้ก็
<chuckles>
เราก็เหมือนออกมาครั้งแรกอ่ะมันก็ธรรมดามีติดขัดอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
ครับผมครั้งแรกครับผม ครับผม
โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยมาวัดกันเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่เนาะโอเควันนี้ก็ลาแล้วครับสวัสดีครั
ครับผม ครับสวัสดีครับ
บอยู่